โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมา เปิดของในร้านค้านิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นของฟรีนะครับ ของฟรีจาก Star Point นะครับ เป็นแพ็ค จะมาเปิดแพ็คใน Star Point นะครับ แพ็ค 80,000 แพ็คที่แพงที่สุด นะครับผม แต่ว่าเปิดแค่แพ็คเดียวนะ แต่ว่าก่อนอื่นอะไรแบบครั้งๆก่อนๆนะผมจะเปิด ทีละ 2-3 แพ็คไง แต่ว่าช่วงนี้ Star Point มันหายากครับผม หายากแบบมันไม่ค่อยออกเลยอะเล่นแรงนะครับ ก็เลยแบบ เปิดแค่แพ็คเดียวแล้วกันนะครับ เปิดแพ็คแพงสุดอะ วันนี้วันที่ 20 แล้วเล่นมา 20 วันนะครับผมก็คือมันได้ยังไม่ถึงแสนเลยอะถ้าเปิดครบมันต้อง 150,000นะครับ ไม่ใช่ครบหมายถึงเปิด 3 แพ็คอะ ก็คือมันจะมี 3 แพ็คนะครับที่ได้ลุ้นอยู่อะ ก็คือ 150,000ครับผม แต่ว่านี่ 20 วันละได้มายังไม่ถึงแสนเลยครับผม ก็คือมันหาโคตรยากเมื่อก่อน Star Point ออกอย่างบ่อยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน ออกยากแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวมาเปิดกันดูครับผมว่าจะเป็นไงบ้าง คลิปก่อนที่เปิดตำนานแมนยูไปนะครับผมได้ ฟานิสเตอร์ลอยอย่างร้อยเลยบอกตรง โอเคครับผมมาของฟรีกันต่อวันนี้ เราจะไม่เติมครับผมถ้าไม่จำเป็นนี่ครับผมเดี๋ยว Star Point ผมมีอยู่แค่นี้เองนี่ครับผม 28,000 แล้วก็ตรงนี้อีก 8,000 นะครับ แต่ว่า ผมมีอยู่ 56,000 ครับผมรวมกันก็ 80,000 8-90,000 อ่ะโอเค ยังไม่ถึงแสนเลยครับผม 20 วัน โอเค กดไปครับผม 28,000 แล้วก็อีก 8,000 มาครับผมลองดู มี 92,000 ครับผม โอเค แพ็คนี้นะครับ แพ็ค diamond นะครับผมนี่นะ มีลุ้นเป้งๆอยู่ 3 ใบเลยนะครับผม ก็คือลุ้นรวยได้เลยนะครับ 3 ใบนี้นะ แต่ว่ามันชอบล็อกไม่รู้เป็นไรนะครับไอการ์ดไอ Star Point เนี่ย มันชอบล็อกได้แต่ของกากครับผม แต่ว่าเห็นในกลุ่มมีคนโพสต์อวดกัน 2-3 คนแล้วนะครับ ว่าได้ของดีจาก ไอแพ็คเนี้ยแพ็ค diamond เนี่ย โอเค งั้นพูดเยอะกดไป ซื้อมาเลยครับผมได้กุญแจมาด้วยนะ มา นี่ครับผมไม่รวยให้มันรู้ ได้กุญแจมา 12 ชิ้นครับผม เดี๋ยว ไปช็อปนิดนึง โอเค 10 ชิ้นอันนี้ได้ 106 ครับผม อันนี้ 105 106 ดีกว่า 10 ชิ้นครับผม มีลุ้นบวกด้วยนะ 106 105 มันไม่มีลุ้นบวกครับผม ก็ยาวดีกว่า เอามีลุ้นบวกดีกว่าครับผม 106 นี่ ตัวแพงๆเยอะนะครับ ถ้าแบบหลุดออกตัวดีๆมาเนี่ย โอ้โห มาครับผม นี่เลย นี่เลยครับผม มาเปิดเงินกันก่อนละกันครับผม กดไป 50 ถึง 1,000 ครับผม เอาไป 100 ก่อน ประเดิม อันนี้ 500 ถึง 1 อะไรนะ 10,000 ครับผม อันนี้ 500 ถึง 5,000 โอเค นี่ครับผม ดอเด็ก เมาส์หายสูตรนี้ใช้ได้เสมอครับผม กดไป มา 500 ขอหลักพันหน่อยละกัน เป็นไปได้ปะ เอ้ย ประมาณมันเกินครับผม 2,000 เลย โอเค ได้เรื่อง ได้เรื่อง ดอเด็กเมาส์หายอีก อันนี้ผมว่าหลักร้อยละ ผมขอประมาทมันเลย อันนี้หลักร้อยชัวร์ ผมสบประมาทมันเลย มึงก็แบบ อย่าลบคำดูถูกออกดิ ได้ปะ น่ะกูว่าละ ไอ้เฮียไม่ใช่แค่หลักร้อยธรรมดาแม่ง500เลยซ้ำครับผม โอเคมา ประมาทมันดูมันถูกจริงๆครับผมดูมันไม่ผิดเลย มาครับผมวันนี้1 2 3 4 5 5ใบ5ใบของฟรีครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันด้วยใบนี้ละกันครับผมกากสุด กากสุดครับผม23ฮีโร่ BWC WC 22ครับผมแล้วก็22 UC UCN มา1 ถึง 3ครับผม101กดไปไม่น่าจะซูมครับผมกูว่าละ นะบวก1ซะด้วยครับผมลาปอเต้ มาครับผมอันนี้106เลยนะ โอ้106ครับผมไม่ธรรมดา เดี๋ยวเปิด2 ถึง 5ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาตบด้วย106แล้วก็ไป3 5 2ใบนี้มา2 5ก่อนแล้วกันใบนี้102เลยนะ102ครับผม LN SPL FA แล้วก็ LL ครับผมมาดอเด็กโด LN โด LN อองลี LN ตัวอะไรก็ได้ LN แบบ เอางี้ดีกว่า ขอไฟใบเดียวพอ จะเกินไปหรือเปล่าครับผมขอไฟแค่ใบเดียวพอที่เหลือมาที่อะไรเลยก็ได้ครับผม มา ขอเยอะเกินไปหรือเปล่าแค่นี้เอง มาครับผม102 2 ถึง 5ยัดเข้าไป โอ้โหไม่ไฟวะเอ้าโหไม่บวก5ด้วย ไอ้เหี้ยถ้าบวก5นี่ไฟนะเนี่ยเอ้ยไม่ไฟไม่ไฟ มัน108ไง เอ้ยไฟอยู่โอ้โหแต่มึงไม่มาไง ขยะเอ้ย โอ้โหเกือบไฟครับผม เกือบได้ปะทะโอเค มา106แล้วกัน ถ้าใบนี้3 ถึง 5นี่ลอยเลยนะ แต่มัน1 ถึง 3ครับผมแต่106เลยนะงั้นขอบวก3แล้วกันครับผม108มาครับผม มี RTN 23 Hero ครับผม22 UCL แล้วก็ BWC โด BWC จบไป โด BWC หรือว่า Haaland ก็ได้นะ Haaland 22นะครับ ไปดอเด็ก ให้มันรู้กดไปครับผม อันนี้มันซูมอยู่แล้วนะ ถูก่อน โอ้โหไฟปะเนี่ย ไม่ไฟครับผมโอ้โหบวก2อีกละ ไม่สุดเลยว่ะ ได้มา2ตัวละ ถ้าบวก3มันก็พอได้นะครับผมไอตัวนู้นก็ไม่มาบวก5ไอตัวนี้แม่งยังเสือกมาบวก2อีก โอเคครับผม2ใบ2ใบเถาสุดท้ายละ โอเคไปไหนก่อนดีครับผม มาเงินมีเท่าไหร่2181ครับผม2181ไอ้เหี้ยแล้วกูจะนับทำไมเนี่ยโอเคใบนี้ก่อนละกันครับผมปีมันเยอะดี ปีมันเยอะครับผมมันเลอะเทอะไม่ใช่น้อย นี่ครับผมมาดริด LN SPL FA แล้วก็ BTB 3 ถึง 5นะครับผมมา3 ถึง 5มันก็ต้องมาบวก5อยู่แล้วนะครับผม โอเค มาขอไฟใบเดียวเนี่ยจบๆครับผมมาดูจะเป็นไปได้หรือเปล่า ไอตัวเมื่อกี้ถ้าปีเตอร์เช็คมาเนี่ยใบที่เหลือผมเปิดทิ้งเลยนะ แต่มันไม่ยอมมาบวก5ไงผมก็เลยแบบต้องมาเน้นกับใบพวกนี้ละกันครับผมมา โด LN ครับผมบวก5จบๆกันไป โดอ้วนนะครับกดไปครับผม ซูมเข้าไปแล้วโอ้โหเงียบ บวก5สัตว์ด้วยครับผมตัวแบบนี้ มาบวก1กูยังไม่แตกต่างจากบวก5เลยนะครับเอ้ยมาบวก3เนี่ย ผมความรู้สึกผมเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยบวก3หรือว่าบวก5ถ้ามาตัวเหี้ยเนี่ยนะ โอเคให้บวก3ผมก็ยังแบบก็ยังไงไอ้สายบวก3ก็บวก3บวก5ก็บวก5ราคามึงนี่แบบ โอเคครับผมอันนี้ของแท้แล้วนะครับผมเพราะว่า ปีมันเทพมากครับผม3ปีนี่โอ้โหได้ลุ้นทั้ง3ปีเลยนะครับ แต่ว่ามัน stat 101นะครับ SG อ่ะตัวแพงโคตรเยอะครับผมขอ PSG ได้ปะ <coughs> อย่างที่ผมบอกขอไฟใบเดียวนะครับผมแล้วมันเหลือใบสุดท้ายแล้วไง ถ้าไฟมันยังไม่มาใบนี้มันก็ไม่เหลือให้เปิดนะครับผม โอเค ใบนี้ครับผมไฟมาแบบชัวร์ๆโอกาสที่ไฟจะมานะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ ไม่รู้ว่าผมขอ10วิแล้วกันมาดอดิกเมาส์หาย10วิไป โหปีเตอร์เช็คแม่งก็ไม่ยอมมาบวก5ครับผมไอเบนี้ขอบวก5แล้วกันนะ ขอบวก5นะครับ3ถึง5กดไป3ถึง5ไฟมา โอ้โห พ่อมันตายหรือยังครับ กูอยากรู้ ไอ้ยี่ แต่ละตัว ตัวบวก5ที่ได้มาครับผม เจริญแล้วครับ โอเคครับผมที่เหลือไม่ต้องไปดูมัน นี่ครับผมได้มา2ตัวเท่านั้น ที่เหลือควายล้วนครับผม ไอเชี่ยนี่ก็ไม่ยอมบางบวก5นะครับบวก5นี่หมื่นกว่าล้านมีคนตั้งรับอยู่ด้วย โอเคงั้นประมาณนี้ละกันครับผมของฟรี ไอสัตว์เอ้ยจะสุดก็ไม่ครับผม ถ้าปีเตอร์เช็คมาเนี่ยผมจะไม่เสียใจเลยนะครับได้ตัวพวกนี้มา แต่ปีเตอร์เช็คมึงเสือกแบบมาบวก3อีกไง ทะลึ่งไง โอเคครับผมไปละเจอกันเดี๋ยวครั้งหน้ามีของฟรีเดี๋ยวมาจัดมาเปิดกันอีกครับผม โอเคผมสายฟรีอยู่แล้ว สายฟรีครับผมสายเติมก็บ้างบางอารมณ์แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเติม ไม่มีตังค์ด้วย โอเคครับผมไปละ